สวัสดีครับผมนายธีรพงศ์วรพันธ์ครับนักทัณฑวิทยาชำนาญการเรือนจำกลางอุบลราชธานีเป็นครูพาธรรมนะครับโครงการพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังกรมราชทัณฑ์รุ่น สี่ทับหนึ่งครับวันนี้ครับผมอยู่กับตัวแทนผู้เข้ารับการอบรมนะครับรุ่น สี่ทับหนึ่งนะครับ มีความในใจนะครับมีความรู้สึกนะครับอยากบอกต่อนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับ ให้รับทราบนะครับรับรู้นะครับ เกี่ยวกับความรู้สึกที่ได้รับการอบรมนะครับ เชิญครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผมนายสิริสมบัติสร้อยสงนะครับ ผู้เข้ารับการอบรมโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังนะครับ รุ่น สี่ทับหนึ่งครับ
ครับ สิริสมบัตินะครับมีความรู้สึกยังไงครับเมื่อได้รับพระราชทานอภัยโทษครับ
โอ้ครับอ่ารู้สึกอ่า มีความปลื้มปิติยินดีมากเลยนะครับ ที่ที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษจากอ่า ในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับ และซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ท่านทรงมอบให้นะครับ กับโครงการโคกหนองนาด้วยนะครับ ให้กับผมได้เรียนรู้นะครับ กับครูพาทำนะครับ ในเรื่องการใช้พื้นที่การออกแบบทำโคกหนองนานะครับ เป็นส่วนที่ดีมากเลยครับ
อ่าครับ สิริสมบัติครับตลอดระยะเวลาที่เราอบรมกันมา สิบสี่ วันเนี่ย
ครับ
สิริสมบัติได้เรียนรู้นะครับอะไรจากการอบรมบ้างครับ
เยอะเยอะมากเลยครับครูครับอ่า ท่านท่านได้มอบอ่าโครงการที่ดีมากเลยครับ เรื่องการทำโคกหนองนาเนี่ยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมอ่าไม่ไม่เคยทราบมาก่อนเลยนะครับ ว่าในเรื่องการทำโคกหนองนาเนี่ยจะมีประโยชน์มากเพียงนี้นะครับ กับผู้ต้องราชทัณฑ์อย่างผมนะครับ ที่จะได้พ้นโทษออกไปนะครับ ท่านได้มอบอ่าโครงการโคกหนองนานะครับ ให้กับผมได้เรียนรู้นะครับ กับครูพาทำนะครับ ในเรื่องการใช้พื้นที่นะครับการออกแบบโคกหนองนา รู้จักบริหารการจัดเก็บนะครับ น้ำให้พอใช้ตลอดทั้งปี การปลูกพืชผักสวนครัวสมุนไพรนะครับ ไว้เพื่อเพื่อกินนะครับผมยาม เจ็บไข้ได้ ระยะยาว แล้วก็การใช้ชีวิตแบบพอเพียงนะครับ
อ่าครับสิริสมบัติครับ
ครับ
การอบรมที่ผ่านมานะครับ สิริสมบัติคิดว่าจะสามารถนำออกไปใช้นะครับได้หรือไม่นะครับในสังคมภายนอกอย่างไรครับ
โอ้ครับ ตัวนี้ผม ผมตั้งใจเลยนะครับ ตั้งแต่ได้เรียนกับครูพาทำมานะครับ โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากครับสำหรับผู้ต้องราชทัณฑ์อย่างผมนะครับ อย่างแรกเลยนะคือผมมีพื้นที่นะครับ ผมออกไปนะผมตั้งใจไว้นะครับ ว่าผมเนี่ย จะนำความรู้ตัวนี้นะครับ ไปทำในพื้นที่ทำกินของตัวเองนะครับ เพื่อการดำรงชีวิตของผมนะครับอยู่อย่างพอเพียงในระยะเวลายาวนะครับ หลังจากที่ผมได้พ้นโทษออกมา
ครับเมื่อสิริสมบัตินะครับมีพื้นที่ทำกินนะครับแต่ว่าถ้าเกิดจะแนะนำ เพื่อนพ้องนะครับพี่น้องคนอื่นๆได้หรือไม่ว่าถ้าเกิดเราไม่มีพื้นที่ทำกินล่ะนะครับเรายังจะสามารถนำกระบวนการ อบรมนะครับความรู้ที่ได้รับจากการอบรมเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไงครับ
โอ้ได้ครับได้ครับอาจารย์ อ่าตัวนี้อ่าอย่างแรกเลยคือผมก็ต้องอ่า เป็นจิตอาสานะครับมองหาชุมชนที่มีต้นแบบอ่าในการอ่าทำโคกหนองนานะครับ ส่วนเรื่องอ่าการที่จะไปอ่า เข้าไปร่วมในโครงการนะครับก็คืออ่าผมเรียนกับครูพาธรรมมาเนี่ยที่ใช้ระยะเวลาที่อยู่ในเรือนจำนะครับเป็นเวลาสิบสี่วันนะครับก็ได้ประสบการณ์อะไรหลายๆอย่างนะครับผม เกี่ยวกับเรื่องการทำปุ๋ยนะครับผมการใช้พื้นที่การอ่า ปลูกป่านะครับผมการปลูกพืชผักสวนครัวแบบผสมผสานนะครับ อ่าตัวนี้อ่า ก็จะเข้าไปอ่าในชุมชนแล้วก็อ่าแนะนำวิธี เรื่องการออกแบบการใช้พื้นที่เท่าที่จะทำได้ให้มากที่สุดครับจากที่เรียนมา
ครับผมก็มีอีกหนึ่งท่านนะครับที่เป็นตัวแทนของผู้เข้ารับการอบรมนะครับรุ่นสี่ทับหนึ่งของเรือนจำกลางอุบลราชธานีนะครับอ่า น้องยงยุทธนะครับ
ครับผม
อ่า
สวัสดีครับผมนายยงยุทธนรโคตรนะครับผู้เข้าร่วมโครงการ รับการอบรมโครงการโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังรุ่นสี่ทับหนึ่งครับ
อ่าน้องยงยุทธนะครับอ่ามีความรู้สึกยังไงครับกับการที่เราได้รับพระราชทานอภัยโทษในครั้งนี้ครับ
กับผมมีความรู้สึกปลาบปลื้มซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้นะฮะที่มีโอกาสได้รับพระราชทานอภัยโทษในครั้งนี้นะ รวมถึงการได้เข้ารับอบรมโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังเมื่อพ้นโทษไปแล้วกับผมจะนำความรู้จากการรับการจากการได้รับการอบรมในครั้งนี้ไปใช้ในชีวิตให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ
อ่านะครับยงยุทธนะครับ อ่าตลอดระยะเวลาที่เราอบรมมาสิบสี่วันเนี่ยยงยุทธได้เรียนรู้นะครับอะไรบ้างครับจากการอบรมครับ
มีได้เรียนรู้เรื่องศาสตร์พระราชาเศรษฐกิจพอเพียงการทำเกษตรแบบกสิกรรมธรรมชาติ ได้เรียนรู้วิธีการทำปุ๋ยหมัก จุลินทรีย์น้ำหมักต่างๆรสต่างๆไว้ใช้เองนะฮะได้เรียนรู้รูปแบบเกษตรพอเพียงแบบผสมผสาน ได้เรียนรู้วิธีปฏิบัติและเปลี่ยนแนวคิดการปฏิบัติและแก้ไขปัญหาต่างๆได้ดีนะฮะได้เรียนรู้ต้นแบบการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ๆในทุกพื้นที่ทุกเงื่อนไขนะฮะและได้เพื่อนนะฮะได้แลกเปลี่ยนแนวคิดซึ่งกันและกันได้แนะนำอาชีพซึ่งกันและกันแม้กระทั่ง เมล็ดพันธุ์พืชในแต่ละที่แต่ละตำบลที่ไหนมีแบบไหนอะไรยังไงมาแลกเปลี่ยนแชร์ซึ่งกันและกันนะฮะ
ครับ ครับสำหรับการอบรมนะครับ ยงยุทธคิดว่า จะนำความรู้นะครับที่ได้รับการจากการอบรมในครั้งนี้นะครับไปใช้ได้หรือไม่อย่างไรครับ
มีประโยชน์อย่างยิ่งนะครับก็ตอนแรก คิดอยู่ว่าพ้นโทษออกไปแล้วจะทำอะไรจะทำยังไงถึงจะเลี้ยงตัวเองได้ไม่เป็นภาระของครอบครัว แต่พอได้เข้ารับการอบรมโครงการโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง ก็ถึงว่าถึงบางอ้อเลยว่านี่แหละทางออกอย่างน้อยๆนำความรู้จากการเข้ารับอบรมนี้ ไปปลูกในสิ่งที่อยากกินในสิ่งที่ชอบแล้วก็กินในสิ่งที่ปลูกสามารถเลี้ยงตัวเองได้ลดภาระครอบครัวไปได้เยอะครับ และจะนำความรู้ทั้งหมดนี้ไปต่อยอดแนะนำให้กับชุมผู้คนในชุมชนญาติพี่น้อง สามารถทำในสิ่งที่เราอบรมมาเนี่ยให้เป็นรูปธรรมให้เขาสามารถเลี้ยงตัวเองได้เช่นกันครับ
ครับ อ่า ยงยุทธนะครับ คิดว่าถ้าเกิดเราไม่มีพื้นที่ทำกินนะครับ ถ้าเกิดเราไม่มีพื้นที่ทำกินเนี่ย เราจะสามารถนำความรู้นะครับ จากการอบรมเนี่ยนะครับ ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรครับ
จะนำความรู้จากการเข้ารับการอบรมไปเผยแผ่ให้กับ ผู้คนในชุมชนในฐานะครูพาทำจะชักชวนญาติพี่น้องที่เขามีที่ดินเนี่ยจะมีน้อยนิดหรือมากก็ไม่เป็นไรแต่เริ่มต้นจากการทำพอตัวก่อนครับ
ครับทำพอตัว
พอดูแลได้ทำให้เป็นรูปธรรมให้เขาได้เห็นว่าเนี่ยเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่เราศึกษามาอบรมมาโครงการโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังสามารถมีทางออกและให้อยู่รอดได้จริงพึ่งพาตนเองได้จริงเลี้ยงได้จริงและก็มีความสุขได้จริงๆครับ
สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้านางสาวกัญญาพัฒน์พรชาวนา เป็นตัวแทนผู้รับการอบรม โครงการโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง ข้าพเจ้ามีความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ ที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษ ข้าพเจ้าสัญญาว่าจะประพฤติตนเป็นคนดี รักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และจะนำความรู้ที่ได้จากการอบรมโคกหนองนาในครั้งนี้ไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ
ครับสำหรับการอบรมในครั้งนี้นะครับ กัญญพัฒน์ได้เรียนรู้นะครับ อะไรไปบ้างครับผม
ได้รู้ถึงหลักการทำทฤษฎีใหม่ การปลูกป่าห้าระดับค่ะ แล้วก็เศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็ได้รู้ถึงการปลูกพืชผักสวนครัวที่เป็นยารักษาโรคโควิดได้ค่ะ
อ่านะครับ เมื่อ อ่าจากการอบรมนะครับ เราคิดว่าเราจะนำความรู้นะครับ จากการอบรมนะครับ ไปใช้ได้หรือไม่ครับยังไงครับ
ไปไปใช้ได้ค่ะ ก็คือเอ่อนำความรู้ที่ข้าพเจ้าได้อบรมโครงการโคกหนองนาในครั้งนี้ เพื่อจะไปเผยแพร่การทำโคกหนองนา ไม่ว่าจะขุดหนอง ปลูกป่า ปลูกพืชผักสวนครัว เศรษฐกิจพอเพียง ในชุมชนหรือในหมู่บ้านค่ะ
อ่า กรณีที่เราไม่มีพื้นที่ในการทำกินนะครับ คิดว่าเราจะนำความรู้จากการอบรมเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไงครับ
ข้าพเจ้านะคะ จะนำความรู้ที่อบรมครั้งนี้ไปเผยแพร่ให้กับชุมชน หรือสังคมในหมู่บ้านที่สนใจการทำโคกหนองนา เช่น คนที่ไม่มีพื้นที่นะคะ ก็สามารถปลูกพืชผักสวนครัว คือปลูกในกระถาง ปลูกในกระมัง ที่เล็กๆที่ไม่สามารถมีพื้นที่ แต่เราก็สามารถปลูกพืชผักสวนครัวกินได้โดยที่ไม่ต้องซื้อหรือแบ่งปันคนข้างบ้านค่ะ
ครับก็เป็นความในใจนะครับ ความรู้สึกจากใจของผู้เข้ารับการอบรมโครงการโคกหนองนานะครับ แล้วผู้หญิงคนนี้นะครับต่อไปนะครับก็จะเป็น ต้นกล้านะครับต้นแบบในการเผยแพร่นะครับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแบบโคกหนองนานะครับให้กับชุมชนนะครับเพื่อนพ้องพี่น้องนะครับเครือญาตินะครับเพื่อจะเป็นการสืบสานนะครับปณิธานนะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการต่อไปครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ